สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบในการซ่อมแซม และบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องนะครับ มารับชมขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์ส่วนบน ของรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับ ตามที่ผมเคยแจ้งหรือเคยบอกไปว่าในเครื่องยนต์1ตัวเนี่ยนะครับ ผมจะบอกกับนักศึกษาผมว่ามันจะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน นะอย่างเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ส่วนบนฝาเสื้อลูกอะไรพวกนี้นะครับส่วนบน ส่วนตรงนี้คือฝั่งขวานะครับก็คือฝั่งคลัตช์ นะก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย นะครับ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ถ้าเราจะแบ่งออกเป็นนะครับ4ส่วนส่วนละ 25% เพราะฉะนั้นฝั่งจานไฟเนี่ยคือเราลื้อไป 25% ฝั่งขวาฝั่งคลัตช์ลื้อไป 25% ก็คือ 50% เดี๋ยววันนี้เราจะมาลื้อส่วนบนอีก 25% รวมแล้วก็คือเป็น 75% แล้วส่วนกลางก็คือเกียร์ก็อีก 25% รวมแล้วก็คือ 100% นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวตอนที่เราจะมาทำการรื้อหรือถอดเครื่องยนต์ส่วนบนของเวฟ 110i คันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องถอดคืออะไรนะครับก็คือ เราจะต้องถอดน็อตยึดนะครับคอท่อ ID หรือตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับเป็นน็อตเบอร์ 10จำนวน2ตัว นะครับถอดท่อไอเสียเดี๋ยวผมขอกลับไปที่ฝั่งเดิมนะครับ ก็จะมีน็อตยึดคอท่อไอเสีย2ตัวนะครับ แล้วที่จะเจอปัญหาประจำเลยก็คือนะครับตัวน็อตเนี่ยจะถอนออกมาพร้อมกับสตัด รถที่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วไม่ดูแลรักษานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพามานี่นะฮะ เวลาเราจะถอดเนี่ยนะครับพี่ปุ้ยมาถอดดิ เนี่ยนะครับก็คือบางตัวหรือบางคันเนี่ยไอ้น็อตตัวเมียเนี่ยมันจะถอนออกมาพร้อมกับสตัดคอท่อแบบนี้ เนื่องจากว่ามันอยู่ทางด้านล่างมันสกปรกมันเป็นสนิม นะอาจจะไม่ได้เป็นทุกคันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ที่หน้างานนะครับนี่ขนาดเราฉีดสเปรย์กัดสนิมไปแล้วก็ยังถอนออกมาตัวหนึ่ง น็อตคอท่อนะครับ2ตัวแล้วก็จะมียึดหิ้วท่อตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีหิ้วท่อตรงสเตย์พักเท้าตัวหนึ่งนะครับเราก็เอาท่อไอเสียออกไป นะครับ หัวเทียนนะครับก็ดึงปลั๊กออกถอดไปก่อนนะครับแล้วที่ผมเคยพูดแซวเล่นอยู่เป็นประจำนะครับ นี่คือหัวเทียนติดรถเดิมๆนะครับคันนี้เขาใช้หัวเทียนของค่ายเดนโซ นะครับเดนโซ แต่อันเนี้ยตอนที่เจ้าของรถเอารถมาให้ผมทำเนี่ยก็บอกว่าครูไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยน แล้วมันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดแซวอยู่ประจำเลยคือ AR อะไรก็แล้วแต่นะครับกูซื้อหัวเทียนโซนิกมาใส่ นะหัวเทียนยอดฮิตเลยฮะจนผมเรียกว่าหัวเทียนสหประชาชาตินะครับ AR อะไรกูซื้อหัวเทียนโซนิกมาใส่ เนี่ย NGK นะครับแต่มันเป็นรหัส CR8E นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับ เนี่ยท่านเห็นไหมครับ CR8E หัวเทียนสหประชาชาติ ถามว่ามันใส่แล้วมันสตาร์ทติดได้ไหมได้ครับวิ่งได้ไหมก็ได้ครับแต่มันถูกต้องไหมมันไม่ถูกต้อง โอเคนะซื้อหัวเทียนมาใส่ผิดเบอร์นะครับ ทีนี้รถคันนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอยู่นะครับก็คือน็อตยึดตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวยึดเปลือกหรือชุดพลาสติกสีเนี่ยนะครับ ผมลองประเมินดูแล้วเนี่ยทั้งข้างขวาข้างซ้ายเนี่ย ถ้าฝืนขันเนี่ยขาดแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะถอดทั้งฝาและเสื้อเนี่ยออกไปพร้อมๆกันก่อน คือตามความเป็นจริงนะครับเราจะถอดฝาสูบออกเนี่ย เราจะต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับ มีข้างขวากับข้างซ้ายเพื่อจะเอาไอ้เหล็กตัวนี้ออกไป แล้วเราก็จะมาถอดตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์วัดปริมาณออกซิเจนในไอเสีย หรือเรียกกันง่ายๆว่าออกซิเจนเซนเซอร์ หรือ O2 เซนเซอร์ แต่เนื่องจากว่าถ้าฝืนเนี่ยมันขาดเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ส่วนสายนะครับปลายสายตัวออกซิเจนเซนเซอร์นี่คือเราต้องปลด อย่างนี้นะครับ ผมพามาข้างนี้นะครับ เนี่ยนะสองตัวนะครับผมประเมินดูแล้วนะครับคือฝืนไปเนี่ยยังไงก็ขาด ส่วนตัวเนี้ยเซนเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเนี่ยเราสามารถใช้ประแจเนี่ยนะครับ ถอดหรือคลายออกได้เลยนะครับเราก็จะถอดออกไปก่อน นะเดี๋ยวหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไมไม่เอาฝาออกไปอย่างเดียวนะครับเราประเมินที่หน้างานแล้ว ส่วนท่านที่แนะนำมาว่าให้ผมเปลี่ยนเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยอันนี้เปลี่ยนแน่นอน 100% อยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะหลุดออกจากเหล็กตัวนี้แล้วนะครับ นะ หม้อกรองอากาศเราจะถอดออกนะครับตัวเรือนหม้อกรองอากาศเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานให้มันสะดวกขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถเอาฝาสูบออกไปก่อนได้นะครับมันจะต้องเอาออกไปพร้อมกัน เหตุผลก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับเนื่องจากว่าไอ้น็อตยึดตัวเนี้ย มันฝืนขันไปมันจะขาด อ่ะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยนั่งเลยครับ มีคนก็ฝากบอกว่า ซูมชัดๆหน่อย
โอ้โหอาจารย์จนจะชนมืออาจารย์อยู่แล้วนะ
ถอยไปหน่อยครับถอยไปหน่อย
อ่ะอาจารย์ ข้างนี้ก่อน
ทีนี้นะครับหลังจากถอดอุปกรณ์ตามที่ผมได้แนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะครับ นะเราก็จะทำการคลายน็อตยึดฝาสูบนะตามหลักเลยนะครับคนที่เรียนช่างมาครูบาอาจารย์เขาสอนมาดีเวลาคลายก็คือคลายทะแยง แล้วก็จะมีน็อตเบอร์8ยึดนะครับฝากับเสื้อข้างๆนี้อีก2ตัว ก็ให้คลาย
นู่นอาจารย์ถอดมาแล้ว
ผมย้ำนะครับถ้ารถมันเป็นปกติไอ้น็อตตัวนี้ไม่ติดนะเราก็ไม่ได้ถอดเยอะขนาดนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เจ๋งนี่หว่าหรือเยอะเหลือเกินนะครับต้องเข้าใจที่หน้างานนะผมประเมินงานแล้วนะครับ เราจะลดความเสียหายนะครับ ที่บริเวณคอท่อไอดีนะครับเขม่านี่อย่างเคลอะเลยนะครับ นะครับจะมีน็อตเบอร์8หรือเสาน็อตเบอร์8แล้วแต่เราจะเรียกกันละกันนะครับ2ตัว นะหลังจากนั้นนะครับก็ถอดนะครับ น็อตยึดฝาสูบ ก็จะเป็นน็อตเบอร์12แล้วก็จะเป็นแหวน พวกนี้คือผมได้คลายไว้แล้วในระดับหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ ท่านเจ้าของที่รับชมอยู่ท่านก็ดูด้วยนะครับว่าท่านซื้อหัวเทียนมาใส่ผิดนะครับ โอเคนะครับ ส่วนน็อตตัวนี้นะครับที่ล็อกตัวเพลาลูกเบี้ยวหรือแคมเนี่ยผมก็คือคลายไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวว่าเราจะต้องไปรื้อมาดูวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์วให้เขาใหม่ ผมคลายไว้ก่อนแล้วผมยังไม่ถอดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดในการถอดตามปกติเนี่ยถ้ามันไม่มีไอ้ตัวเหล็กตัวนี้อยู่นะครับก็คือเราก็จะเอาฝาสูบออกไปก่อน แต่เนื่องจากว่าน็อตที่ผมบอกไปที่ผมย้ำอยู่หลายครั้งเนี่ยดูแล้วถ้าขันเนี่ยยังไงก็ขาดคามือทั้งสองตัว นะครับเราก็จะเอาออกทั้งฝาทั้งเสื้อแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขปัญหาน็อตตัวนี้กันด้านนอกอีกทีหนึ่ง ก็จะเอาออกแล้วนะครับ ให้มันติดมาอย่างนี้ก่อนนะครับ นิดนึงนะครับเวลาก่อนรื้อนะครับตรงเนี้ยนะฮะรอยต่อระหว่างเสื้อสูบกับแข้งเครื่องยนต์เนี่ย รถที่ใช้งานเนี่ยนะครับมันจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย ผมได้เอาปืนเป่าลมเป่าออกไปแล้วเพราะถ้าไม่เป่าเนี่ยพอเราดึงออกมาปุ๊บเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยอาจจะร่วงลงไปในแข้งเครื่องยนต์ได้ ครับ
ลองดึง
มันคือการแก้ปัญหานะครับเราไม่อยากจะไปทำลาย ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เขานะครับ พี่ปุ้ยข้ามมาฝั่งนี้ ให้เห็นไหมนั่นแหละนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาพอขยับมาได้เดี๋ยวจะต้องมาแยกตัวนี้ออกนะครับ อันนี้มันติดปอกสลัก เนี่ยนะฮะผมก็จะเอาฝาออกมาก่อน เพราะว่าถ้าถอดตามปกติจริงๆเนี่ยเราจะต้องถอดตัวออกซิเจนเซนเซอร์ออกไปก่อนนะครับเห็นไหมฮะเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยที่มันคาอยู่ก็ยังไม่ใช่ปัญหานะตอนนี้คือผมไม่ใช่หน่วยทำลายใต้น้ำนะครับ ที่ว่า AR อะไรคือกูขันให้ขาดไปก่อนไม่ใช่นะ โอเคนะครับนี่นะ อันนี้คือสภาพฝาสูบนะครับก็จะมีเขม่า เดี๋ยวผมค่อยไปถอดตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็จะดึงตัวเสื้อสูบออก เดี๋ยวมันจะออกยากนิดนึงเพราะว่ามันจะติดตัวปอกสลักหรือบางคนเรียกว่าบูชเสาเสื้อ ปะเก็นนะครับต้องระวังนะครับเป็นโลหะมีความคม ดึงครับ เนี่ยฮะจะติดปลอกสลักตรงเสาก็ เดี๋ยวลูดๆกระแทกหน่อย เนี่ยนะครับ
กระเด็นไปนู่น
นะครับที่ตีนเสื้อสูบนะครับจะมีปลอกสลักนี่นะครับเสาบนขวา เสาล่างขวา นะส่วนที่ตรงฝาโทษตรงเสื้อสูบด้านบนจะมีปลอกสลักตรงนี้หนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมกระชากกระเด็นเนี่ยนะครับ
กระเด็นไปนู่นจ้ะ
ขอบคุณครับนี่นะครับ จะอยู่ที่เสาล่างซ้ายกับเสาบนขวานะครับจะอยู่อย่างนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อน พี่ปุ้ยกลับไปที่ข้างนู้นใหม่ เหม็นกลิ่นควัน
อืม
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดต่อไปนะครับก็คือเราจะต้องถอดตัวสลักลูกสูบ เพื่อเอาลูกสูบเนี่ยออกมานะเดี๋ยวผมให้ท่านดูก่อนนะครับว่า รถมอเตอร์ไซค์4จังหวะเนี่ยนะครับนะ ผ่านการใช้งานไประยะหนึ่งผมนี่คือความคิดส่วนตัวผมนะครับ โดยส่วนใหญ่เลยคือแหวนกวาดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะติดตาย นะแหวนกวาดน้ำมันเครื่องมันจะติดตาย พอแหวนกวาดน้ำมันเครื่องมันติดตายมันก็ไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าช่วยกวาดน้ำมันเครื่อง พอมันติดตายปั๊บน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะเล็ดลอดขึ้นมาบนหัวลูกสูบหรือห้องเผาไหม้ได้มากกว่าปกติ ก็จะส่งผลให้น้ำมันเครื่องของท่านเนี่ยสูญหายหรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือกินน้ำมันเครื่อง ส่วนสาเหตุที่มันติดตายก็คือไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามกำหนด นะไม่ค่อยได้ใช้รถจอดทิ้งเอาไว้นะครับมีรถหลายคันที่บ้านรวยนะครับ นะใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำเกรดต่ำนะอะไรประมาณนั้นนะครับนี่นะฮะเนี่ยติดตายเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนไอแหวนอัดหนึ่งเนี่ยนะฮะยังหมุนได้แหวนอัดสองยังหมุนได้เห็นไหมครับเนี่ยส่วนแหวนกวาดน้ำมันเครื่องนี่เดสมอลเล่เรียบร้อยครับ นะบางทีนะครับของบางคนนะครับที่เอามาให้ซ่อมเนี่ยผมแค่ถอดออกมาล้างทำความสะอาด ให้แหวนกวาดน้ำมันเครื่องมันขยับทำงานได้เป็นปกติก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย นะแต่บางคันก็คือลูกกระบอกสูบมันสึกหรอด้วยนั่นก็คือต้องคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่ ทีนี้ เราจะถอดตัวกิ๊บล็อกสลักลูกสูบ ท่านฟังผมอธิบายให้ดีนะครับ เราจะถอดลูกสูบออกจากตัวก้านสูบเราจะต้องถอดตัวคลิปล็อกสลักลูกสูบ เวลาเราถอดคลิปล็อกสลักลูกสูบมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่าให้ถอดข้างซ้ายหรือข้างขวา ผมสอนนักศึกษาผมจะบอกแบบนี้ว่าคุณถนัดมือข้างไหน แล้วเวลาคุณนั่งปฏิบัติงานเนี่ยคุณคิดว่าข้างไหนเนี่ย มันถอดได้ง่ายและสะดวก ไม่มีนะฮะว่าจะต้องมาถอดข้างซ้ายต้องมาถอดข้างขวาถอดข้างที่คุณปฏิบัติงานได้สะดวก แล้วคุณจะถอดกิ๊บล็อกข้างไหนออกก็แล้วแต่เวลาจะดันสลักลูกสูบออกซ้ายและขวามีค่าเท่ากัน ไม่มีนะครับว่าถอดข้างนี้ข้างนี้ออกยากถอดข้างนู้นข้างนู้นออกง่ายไม่มีนะครับ นะวันนั้นอย่าหลงประเด็นนะครับมันถอดข้างไหนก็แล้วแต่คุณจะสะดวก ทีนี้ในคลิปเนี้ยผมถนัดขวา แล้วผมก็คิดว่าถ้าผมถอดข้างเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยนะครับด้านซ้ายลูกสูบเนี่ย ผมจะถอดและประกอบได้ง่ายผมก็จะขอถอดข้างนี้ ผมอธิบายชัดเจนแล้วนะครับนะไม่ได้บอกนะมีสูตรว่าต้องถอดข้างนั้นข้างนี้เอาที่เราปฏิบัติงานสะดวกใช้ซี่ลวดนะครับ แคะกิ๊บล็อกออก แล้วบอกก่อนเลยนะครับว่ากิ๊บล็อกพวกนี้ เดี๋ยวนิดนึง กิ๊บล็อกพวกนี้นะครับเวลาถอดออกแล้วเนี่ยตามหลักจริงๆเนี่ยคือเขาทิ้งเลยนะครับจะไม่นำกลับมาใช้ใหม่ เดี๋ยวจะนะไม่ถูกต้อง เวลาเราจะถอดกิ๊บล็อก ให้เราหาผ้าแห้งสะอาดหรือกระดาษก็ได้ที่มันสะอาดเอามาอุดไว้ก่อน เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับอุดเอาไว้ครับ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกตกเข้าไปในห้องข้อเหวี่ยงในห้องแข้ง แล้วก็ป้องกันความโชคร้ายหรือความซวยมาเยือนครับเดี๋ยวกิ๊บมันปลิวเข้าไป นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่ายังไงท่านก็จะผ่าเครื่องไปถึงข้อเหวี่ยงไปถึงเกียร์เลยท่านจะไม่อุดไม่มีปัญหา แต่ในคลิปนี้ผมบอกแล้วว่าส่วนกลางคือเกียร์เนี่ยเจ้าของเขาไม่อนุมัติเพราะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะเอาผ้าแห้งสะอาดอุด แคะกิ๊บล็อกสลักลูกสูบออก นะต้องระวังกิ๊บบินด้วยนะครับ ระวังด้วย นะฮะกิ๊บมันยาวไอ้โทษนะซี่ลวดมันยาวครับมันก็จะแงะยากหน่อยนึง เนี่ยนะฮะก็จะออกมาแล้วนะครับถ้าท่านใช้ครีมปากแหลมดีๆนะครับก็จะง่ายนะครับ ผมเอากิ๊บล็อกออกมาแล้ว ตัวเนี้ยก็อยู่ที่มูลค่า10 บาทถึง20 บาท นะครับถ้าของแท้นะครับถ้ากิ๊บแท้เนี่ยมันจะเป็นรูปตัว C ตัว C แต่ถ้าเป็นของเทียมเนี่ยจะเป็นรูปตัว G นะถ้าใครไม่รู้จักตัว C กับตัว G ในภาษาอังกฤษก็ไปที่ริมสระน้ำแล้วก็โดดน้ำตายไปซะนะครับ นะ โอเคนะผมเอากิ๊บล็อกออกไปแล้วนะครับผมก็จะดันสลักลูกสูบออก พี่ปุ้ยอยู่ฝั่งนี้แหละ นะถ้ามันไม่ได้ติดตายน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับมันก็จะดันออกได้ง่ายๆนะครับ
พอแล้วครับอาจารย์ ได้แล้ว
โอเคครับ ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปดึงสลักลูกสูบให้หลุดออกจากลูกสูบนะครับเอาแค่ว่าท่านเอาลูกสูบออกจากก้านสูบได้ก็พอ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้คีมจับตรงนี้นะครับ นะแค่นี้ครับแค่ให้มันหลุดออกมาได้แค่นี้ นะแล้วคีมที่ผมจับผมก็ไม่ได้ตะบี้ตะบันไปบีบจนมันเป็นรอยนะครับให้เข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวหลายท่านจะห่วงว่าเอาคีมไปจับแล้วมันเป็นรอย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมจะบอกว่า ย้ำเลยนะครับท่านจะถอดกิ๊บล็อกข้างไหนก็ได้ เอาที่ท่านเนี่ยถอดและจะประกอบกลับได้สะดวก ถอดกิ๊บล็อกข้างไหนออกก็แล้วแต่นะครับสลักลูกสูบเนี่ยมันออกได้ทั้งซ้ายและขวาไม่มีนะครับว่าถอดออกข้างนี้สลักจะออกง่ายไม่มีนะครับผมย้ำนะครับนะ ทีนี้พอถอดออกมาแล้วนะครับนี่นะท่านดูนะฮะบนหัวลูกสูบเขายังค่อนข้างจะขาวและสะอาด ของ Honda นะครับจะมีอักษรกำกับว่า in นะคือบอกตำแหน่งการติดตั้งลูกสูบเดี๋ยวว่างสะดวกผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องลูกสูบเห็นประกอบผิดกันจังเลยนะเห็นบอกว่าต้องเอาเวอร์เนียมาวัดระหว่างสลักกับกระโปรงนะครับ อันนั้นในกรณีเป็นลูกแต่ง ลูกที่ไม่มีสัญลักษณ์บนหัวลูกสูบ นะแต่ถ้ามีสัญลักษณ์บนหัวลูกสูบผมบอกเลยว่าผมไม่เคยจับเวอร์เนียร์มาวัดครับ ท่านลองคิดถึงความเป็นจริงนะครับในโรงงานผลิตในโรงงานประกอบรถเนี่ย นะ Honda ให้สัญลักษณ์มา in Yamaha ถ้ารุ่นก่อนๆจะเป็นลูกศรถ้ารุ่นใหม่ๆ Yamaha จะเป็นจุด นั่นคือบอกทิศทางการติดตั้งหรือประกอบลูกสูบมาแล้ว พนักงานในโรงงานพอเห็นลูกสูบมาปุ๊บ in อยู่ด้านบนฝั่ง ID เขาก็ติดตั้งประกอบไปอย่างนั้น นะไม่มีแล้วครับ in แล้วยังต้องเอาเวอร์เนียร์มานั่งวัดอีกนะครับผู้จัดการหัวหน้าแผนกเห็นได้ไล่ตะเพิดดีครับ นะ ของ Honda นะครับจะ2จังหวะจะ4จังหวะจะใช้คำว่า in แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะพิมพ์ in กลับหัวกลับหางอาจจะอ่านเป็นคำว่านิหรือนีก็แล้วแต่ให้เข้าใจว่ายังไงมันก็คือ in นะครับอยู่ด้านลิ้น ID โอเคนะครับ นี่นะแหวนเห็นไหมแหวนอัด1กับแหวนอัด2หมุนได้ แต่แหวนกวาดน้ำมันท่านเห็นไหมครับเนี่ยตายสนิทเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปทำการแกะนะครับแหวนลูกสูบเพื่อเอามาเช็คกับกระบอกสูบว่า มันหลวมจัด จนส่งผลให้กินน้ำมันเครื่อง จนต้องคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะนำเสนอกับเจ้าของรถก่อนนะครับว่าเขาจะ พอใจกับระดับไหนมีงบประมาณเท่าไหร่ ก็จะฝากไว้นะครับขั้นตอนในการถอดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะส่วนเดี๋ยวผมจะไปรื้อฝาสูบถอดวาล์วถอดแคมอะไรต่อนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นั้นท่านที่อยากจะรื้อรถส่วนบนท่านก็พอทำให้ดูเป็นแนวทางได้อยู่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ